ครับ ดีใจนำเพิ่นไปแล้วครับ จักรยาน จักรยานครับ ของแท้ครับ เขาบ่มีหลอกครับ ของแท้ครับ ของอยู่นี่มีรางวัลทุกตัวครับ เอ้ย ครับ สุดยอด สุดยอดอีหลีเนาะ ฮะ อันนี้มัน 790 คันนี้ครับ คันนี้ 790 ครับ คันนี้มันขาด
เอาแพงเจ๊กุ้ง
790 คันนี้ครับ
ไปบ้านมื้ออื่นพอดี
เจ๊กุ้ง เจ๊กุ้ง
ครับพี่น้องเบิ่งในรถ รถกำลังแล่นไปแล่นมาด้านหน้าประรำพิธีของไอ้สอยดาว 186 186 อยู่ ผมเห็นอยู่นี่
เนี่ยลูกพี่ พาลูกพี่ไปอัดคลิปเลยบัดนี้
ถ่ายรูป
อ้าว พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเฮา พัดลมผู้ละสองตัวสามตัวครับ ครับ จริงแจกจริงครับ โอ้ เอาหมานไผหมานมันพี่น้อง อันนี้ก็ได้พัดลมมา
รุ่น 2522 มาแล้วเด้อ
พัดลมเหลือบักหลายพี่น้อง บ่อยู่ฮอดแลงดอกผมว่า คณะกรรมการบังคับเอาออกเบิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวบ่ได้เบิ่งหมอลำว่าซั่น
186 อยู่พี้ครับ 186 อยู่พี้ครับ 186 อยู่พี้ <laughs> เป็นตู้เย็นมือถือครับ 186 ตู้เย็นมือถือ อันนี้ 282 282 เดี๋ยวผมเบิ่งให้ครับ หม้อ
นิ่งหน่องได้
หม้อนี่บ่ครับ หม้อนี่ไหม เออ หม้อนี่ไหม เห็นบ่ เออ นั่นแหละ ครับ โอ้ เกินคุ้ม เกินค่า เกินราคาอีหลีตัว เบิ่งในเด้อครับ คณะกรรมการครับ เบิ่งด้านหน้าในเบิ่งคณะกรรมการครับ ซอยๆ กันเบิ่งด้านหน้าครับ คณะกรรมการ 701 พุ่นนี้ครับ ไปหวดหนึ่งเขาไหมครับ 701 853 นี่ 853 วิทยุครับ 853 วิทยุครับ
โอ้ มีฮอดวิทยุ
853 วิทยุ โอ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว 853 วิทยุ
ไอ้หยอยครับ ไอ้หยอย หมานกระติกครับ หมานกระติกกับหม้อ เอาพอดีเลยหม้อเอาขาด
503 ครับผม ตรงนี้
ตอนแรกนึกว่าบักโจ้จับได้เจ้า
นี่ นี่ ผมแม่นบ่แม่นตินี่
โจ้ได้
เสือ
มีแต่รางวัลใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะครับ
ผ้าห่ม ผ้าห่ม อันนี้เด้
อาจารย์นกขุมนี่ได้หยังแน่นอน แน่นอน เรียกหลายบ่ถืกบ่งบ่เนาะ โอ้ย จักร้อยเนาะพ่อเอ้ย บ่เหลือไว้กินข้าวได้บ่ เอาเร็วๆ เร็วๆ อยากลุ้นเร็ว ไป บ่ได้พัดลมจ่ายเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮะ ของผู้ใด
ครับ ผมว่าบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้กระติกน้ำครับ เออ เอาเร็วๆ เออ ได้พัดลมแล้วเนาะ
บ่ได้เลย สร้างกันบ่มี บ่มีเนาะ สร้างบ่มีเนาะ เอา
มันคืออันเหียนๆ นะ มันคือสั่นเด้อ โอ้ มันเหลือใจแล้ววะ
เอา รถ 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 นี่ นี่ นี่
เอา เอา บักบดบ่ได้พัดลมมา ป๋องหนึ่งบด
ได้บ่ได้ เอาแล้ว เอาป๋องหนึ่ง เอาเลยไป บ่ได้ เอา
ได้มาหมอน ได้พัดลมดิ
ได้บ่ได้พัดลม สองอันเนี่ย เอาวะ เอาวะ สองอันเนี่ย
ได้หมอนไปแล้ว
เจ้าว่าได้พัดลมมาเนี่ย บ่ได้ ป๋องหนึ่ง
สองหนึ่ง ใช่ ร่องไง เออ ผมจะให้
เล่นว่าได้พัดลมเดี๋ยว
เออ
บ่ บ่ บ่
สองหนึ่ง สองหนึ่ง ล็อกไปเลย เอา เอาท่านอมก่อน
เออ 500 ดู 500 ดู
อย่าหาดูเลย
500 ดู
500 แล้ว
500 แล้ว
กินง่ายหลายพี่น้องเอ้ย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อ้าย ชื่นใจ อ้าว ผมยัง
เก่ง
เนี่ย
บ่ให้ บ่ได้พัดลมเลย อันนี้ 500
เออ
ต้องเรียกมึงดี บ่ยอม บ่ยอม เอาอีก
บ่ได้หวังหยังดอกพี่น้อง มา เฮาก็มาซอยเฮ็ดบุญครับ เฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นไป เพราะว่าพัดลมเพิ่นก็สิบริจาคมาครับ สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่ง อาจารย์นกขุมนะครับ ได้ นี่
ครับ
โอ้ 200 ครับ 200 ลงทุน ผ้าซิ่นเด้
ซิ่นว่ากางเกง
ซิ่นไหม
เสื้อกะแลง
โอ้
แล้วก็พัดลมครับ
โอ้
สีหวานแหววคือจังหน้าตานี่ล่ะ
<laughs> สีหวานแหววคือจังหนังหน้าเลย อันนี้ของตาบองครับ ตาบอง
บัตรเดียว
ครับ บัตรเดียว
บัตรเดียวก็เสียวได้ครับ
ยกมือไหว้โบสถ์ไปใส่ได้เลยครับ
โอ้ เอาเลข มันมีเลขมาพร้อมแล้วนะ
มีครับ
อย่าซื้อนะ 21 กับ 38 งวดเนี่ย
เบิ่งของตาลอบ่ ฮะ
ตาลอได้ยัง ไปเฮ็ดบุญพี่น้อง บ่ต้องไปคิดหยังหลายครับ
เดี๋ยวก็เสียวได้
เฮ็ดบุญก็ได้บุญแล้วครับ โอ้
ตาลอได้นี่
เอาตัวเดียวเดียว
คือเจ้าของคักเลย
เอา
หลายอย่างอยู่ นี่อีกอะ
เออ
นี่ก็ได้
เอา
เราไปจกที่แรกเราได้สองอันนี้ เราไปจก
อายอย อายอยได้หม้อกับกระติก เออ เราเอาหม้อไว้ให้เขาใส่อยู่ หม้อเขาก็ขาดอยู่พอดี โอ้ เป็นยังบุญคักว่ะ
โอ้ เดี๋ยว
หมานคักหมานแน่พี่น้อง
บ่ยอมดอก ไปซอยอีก ไปซอยอีก
เออ แล้วได้ตังค์ไว้กินข้าวนะ ไว้เหลือกินข้าวนะ อีขายพัดลมเนี่ยบัดนี้น่ะ อีได้ขายพัดลมกินนึกว่า
มันนะ แต่รางวัลใหญ่ๆ เนาะ มันก็จืดเจ้าเถอะ
โอ้ ผู้เพิ่นเฮ็ดบุญมาเนาะ ผู้เพิ่นให้พัดลมกับนั่นมาน่ะเนาะ เป็นตาได้บุญเนาะ
เออ
พัดลมบ่แม่นแบบ 400 500 ตัวไปเลย
แต่เหรียญนั่นก็เป็นร้อยแล้วนะ ว่าเพิ่นเอาสีเขียวไว้กับไปแล้ว ตัวน้อยกับตัวใหญ่อะ
ปาด พี่น้องเอ้ย คณะกรรมการก็ฟ้าวเอาออก ย่านบ่ได้เบิ่งหมอลำ <laughs> กรรมการก็ว่ากรรมการ
เอาไปเบิดเนาะ คู่ที่นอน 859
อ๋อ โอ้ คันซื้อนำอันนี้ทั้งเบิดน่ะถืกงวดเนี่ย อันนี้เลขอันนี้
ตะลอ ตะลอบ่ยอมอยู่ ตะลอไปอยู่ รอที่ไป เพื่อไปไทยพุ่นนะ
ฮะ
ไทยแล้วครับ
ถ่ายมาเรียบร้อยแล้วทางพุ่นน่ะ มาสรุปอันของบ่หลับบ่นอนซื่อๆ ได้ส่ำนี้ก็เอาเบิด ป๊าด ได้พัดลมมาสามตัวพุ่นเนาะ
โจ้ก็ได้ด้วยล่ะ โจ้ก็ได้กระติกน้ำครับ ยังอยู่ข้างหลังละ เดี๋ยวมื้อแลงเอารวมๆ กันแล้วไป
พอแล้ว ส่ำนี้ โอ้ เป็นตาไปเล่นนำเพิ่นนะปะ มาจับ เดี๋ยวอัพคลิปถิ่มไปก่อน ให้ไปจับ ตาบองไปเรียกใช่ปะ
บ่โดน บ่โดน ใกล้สิเบิดเนี่ย ผมว่าบ่เกินค่ำนี้แล้ว บ่เกิน 2 ทุ่มเบิด
โอ้โห 2 ทุ่มเลย มันที่เบิดแล้วเนี่ย
บ่เกินแลงสิหมดเดี๋ยวนี้ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เห็นผลเลย
เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ วางแผนกันก่อน ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ